EV มือสองร่วงเละเทะ ร่วงจนไม่รู้จะขายยังไง ติดดอยกันทั่วหน้าเป็นยังไงวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถมือสองนะฮะวันนี้จะพามาดูประเด็นเกี่ยวกับรถมือสองรถ EV นะครับหลังจากที่ทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ยปรับราคาเหลือเพียงแค่ 500,000 บาทนะครับวันนี้กันณ์ เรสซิ่งก็เลยจะพามาดูนะครับว่ารถมือสองเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มรถ EV ณปัจจุบันอัปเดตราคาณปัจจุบันนะฮะมีเจ้าไหนบ้างนะครับที่เป็นรถมือสองแล้วราคาต่ำกว่า 550,000 นะฮะ ก็คือขออนุญาตพาทุกท่านมาดูทางนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ BYD l e v ประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีประกาศลดราคารถ BYD Dolphin ลงมานะฮะตัวต่ำสุดเนี่ยราคาอยู่ที่ 559,900 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เดิมทีอยู่นู่นนะฮะ 700,000 กว่า ปรับราคาลงมาเหลือ 690,000 นะฮะล่าสุดราคาอยู่ 550,000 โอ้โหราคานี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับส่วนตัวท็อปของเขานะฮะอยู่ที่ 690,000คือราคาของ BYD Dolphin ถ้าเกิดราคานี้นะฮะจะทำให้ถูกกว่ารถน้ำมันหลายรุ่นมากๆนะครับและก็ถูกกว่ารถ EV หลายๆรุ่นเหมือนกันนะครับประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือประเด็นเกี่ยวกับรถ EV ที่เป็นมือสองนะฮะกันซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็คือราคาของรถมือสองของรถ EV ณปัจจุบันเนี่ยเราลอง research ข้อมูลเล่นๆนะครับลอง research ข้อมูลเล่นๆเนี่ย ราคา 550,000 ของ Dolphin นะฮะนี่คือป้ายแดงนะครับ ผมไปหาข้อมูลมาว่ารถที่ราคามือสองอยู่ที่ 550,000 มีรุ่นไหนบ้างนะครับ รุ่นแรกนะฮะมี Neta V Neta V เนี่ยราคามือสองนะครับเอาแบบที่สวยนะก็อยู่ที่ 400,000 กว่านะฮะ ส่วนราคาที่เป็นราคาแบบขายง่ายๆก็บางท่านอาจจะขาย 300,000 กว่านะครับแต่จริงๆควรอยู่ที่ประมาณสัก 400,000 กว่าก็หาที่ทั่วไปนะฮะ ซึ่งถือว่าเอาจริงๆนะระหว่าง 400,000 กว่าเนี่ยกับ 550,000 นะฮะ ถ้าราคา Neta V ขายมือสองสมมติว่าตีสัก 420,000 450,000 นะฮะผมว่าหลายท่านนะขยับไปเล่นมือหนึ่งดีกว่านะเพราะดอกเบี้ยถูกกว่า อันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับแต่เอาจริงๆนะจากที่หามานะฮะผมเจอแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเพื่อนๆสมาชิกเชื่อไหมฮะมีรุ่นเดียวเท่านั้นที่เป็นรถ EV แล้วราคาถูกกว่า BYD Dolphin ซึ่งเป็นป้ายแดงนะคือต่ำกว่า 550,000 ผมเจอแค่รุ่นเดียว นะฮะที่เหลืออาจจะเป็นรถคันเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่อันนั้นผมว่าอาจจะอยู่ในคนละ segment กันนะฮะเราอาจจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ก็คือ Neta V นะฮะเปรียบเทียบกับ Dolphin นี่เอาจริงก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ราคา 550,000 เนี่ยมาค้ำให้รถ EV ทั่วประเทศนะฮะที่มีอยู่ในไทยเนี่ยณปัจจุบันยังไม่มีรุ่นไหนถูกกว่า 550,000 เลยนะฮะ ยกตัวอย่างสักรุ่นหนึ่งนะครับก็คือทางด้านของ Ora Good Cat Ora Good Cat เนี่ยเราจะเห็นเป็นมือ2เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะครับราคามาตรฐานอยู่ที่ประมาณสัก 700,000 600,000 บางคันนะฮะขายเร็วๆก็ 500,000 กว่า แต่เป็น 500,000 ไปปลายรถอายุอนาประมาณสัก2ปี3ปีนะฮะ Ora Good Cat นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 580,000 590,000 ก็ยังแพงกว่านะฮะ BYD Dolphin ซึ่งเป็นป้ายแดงอยู่ เป็นไงฮะเพื่อนๆสมาชิกครับต้องบอกว่าหลายๆท่านติดดอยกันทั่วหน้าเลยนะฮะณปัจจุบันนะครับหลายท่านอาจจะบ่นเลยด้วยซ้ำนะฮะว่าโอ้โหไม่น่าทำกันเลยนะฮะรถ EV นะฮะวงการเดียวกันแท้ๆนะครับมาจากบ้านเดียวกันแท้ๆนะครับโอ้โหเอากันถึงตายเลยนะครับอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะฮะรถที่เป็นรถญี่ปุ่นรถน้ำมันนะฮะ โอ้โหขนาดรถ EV นี่ยังปวดหัวขนาดนี้นะฮะกลุ่มรถน้ำมันเนี่ยผมว่ามีกระทบแน่นอนแต่ว่ากลุ่มรถน้ำมันเดี๋ยวเราต้องพูดคุยนะครับกับทางด้านของเต็นท์รถเดี๋ยวกันซิ่งขออนุญาตนะฮะพาไปคุยในวันหลังละกันแต่วันนี้นะฮะมาดูทางนี้อีกสักนิดนึงนะ คือทางด้านของ BYD เนี่ยจริงๆเขาจะมีอยู่หลายรุ่นนะมี3รุ่นหลักๆนะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับ Dolphin วันนี้ลดราคาลงมาเนี่ย เปรียบเทียบใกล้เคียงกันกับราคาแบบที่เขาประกาศลดราคาก่อนหน้านี้นะครับกันซิ่งก็เลยขออนุญาตทุกท่านนะฮะอนุมานเองเลยนะครับมโนเองเลยแล้วกันเราเติมไฟฝันให้กันและกันนะครับก็คือทางด้านของ BYD เนี่ยเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่ง BYD Atto 3 BYD Atto 3 ณปัจจุบันราคาอยู่ที่ 890,000 นะครับ แต่ราคาแบตเตอรี่ที่เขาลดก่อนหน้านี้นะในวันที่ 11 12 นะฮะก่อนหน้านี้นะครับปรับลงไปราวๆ 200,000 ซึ่งผมอนุมานแบบเดียวกันเลยนะฮะมโนเหมือนกันเลยนะครับก็คือ BYD Dolphin เนี่ยราคาแบตเขาลดลง 140,000 ตัวเริ่มต้นนะฮะและณปัจจุบันเขาลดลง 140,000 จริงๆ Atto 3 ปรับราคาลดลงมาเท่าราคาแบตนะฮะปรับราคาของตัวรถยนต์ลงไปเนี่ยจาก 890,000 นะครับ ลดลงไป 200,000 ถ้าเขาขาย 690,000 ขออนุญาตใช้คำว่าดูไม่จืดเลยนะฮะโอ้โหตลาดยานยนต์บ้านเราปั่นป่วนแน่นอนนะครับต้องใช้คำว่าปั่นป่วนจริงนะเพราะว่าถ้า Atto 3 ซึ่งเดิมทีนะฮะราคารถเนี่ยอยู่ที่ 1.2 ล้านนะฮะ ยินดีกับท่านที่ซื้อ 1.2 ล้านด้วยนะครับท่านติดดอยอย่างมหาโหดเลยนะฮะณปัจจุบัน ราคาเปิดตัวนะอยู่ที่ 1,199,000 บาทอยู่ประมาณนั้นนะครับปรับลดลงมาเรื่อยๆจนราคาล่าสุดนะครับ Atto 3 อยู่ที่ 890,000 และมีท่าทีนะครับว่าจะลดลงเหลือ 690,000 ซึ่งนั้นผมไม่แน่ใจว่าจะลดลงจริงหรือเปล่าและจะลดลงวันไหนไม่ทราบนะครับแต่เรามโนให้กันนะฮะช่วยกันมโนเติมไฟฝันกันต่อไปนะครับ Atto 3 ถ้า Atto 3 ราคาอยู่ที่ 890,000 ต้องขออนุญาตใช้คำว่าแบบนี้เลยนะฮะติดดอยกันทั่วหน้าติดดอยกันทุกรุ่นนะฮะทุกรุ่นที่มีในไทยแน่นอนนะครับรวมจนถึงรถน้ำมันรถไฮบริดบางรุ่นด้วยซ้ำนะครับ Atto 3 ถ้าขาย 690,000 นะฮะขออนุญาตพูดถึงแล้วกันนะทางด้านของ Ora Good Cat นะฮะ รถมือ2เนี่ย 600,000 500,000 นะฮะมองหน้ากันเหลิกหลักเหลิกหลักแน่นอนนะครับแล้วนึกถึงภาพท่านที่ขับ Toyota Corolla Cross อยู่นะฮะ HRV นะฮะโอ้โหราคาล้านกว่ามือ2นะฮะปี2ปีก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 800,000 900,000 นะครับพอหันมาดู Atto 3 นะครับ Atto 3 ราคาเหลือเพียงแค่ 690,000 สมมุตินะฮะ โอ้โห ภาพนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ วงการเดียวกันทำไม BYD เขาโหดได้ขนาดนี้นะ เดี๋ยวต้องจับตาดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง อาจจะกลับมาดูอันนี้สักรอบหนึ่งนะครับ BYD Dolphin เนี่ยประกาศลดราคานะ 550,000เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีหลายท่านสนใจแน่นอน เพราะปัจจุบันนะครับ BYD Dolphin เนี่ยเขามียอดขายรวมสะสมของปีนี้นะฮะ นี่คือ number one อันดับหนึ่งนะครับของยอดขายรวมสูงสุดของปีนี้ในกลุ่มรถ EV นะฮะ แล้วปลายปีนี้คาดว่าเขาน่าจะระบายสต็อกกลุ่มนี้ออกทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้ทางด้านของน่าจะไม่มีรุ่นไหนสู้กับ Dolphin ได้แน่นอน ปีนี้ปีของ Dolphin แน่นอนนะครับ แล้วหลังจากนั้นทางด้านของ BYD นะฮะ Dolphin เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการผลิตในไทยเริ่มเดินสายการผลิตในไทย ตัวที่เป็นผลิตไทยเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะฮะว่าราคาจะปรับลงไหม แต่ขออนุญาตนะฮะโอ้โห550,000นี่ก็โหดสุดแล้วนะฮะพี่จะลดลงอีกแล้ว400,000กว่าบาทไม่ได้นะครับ คนอื่นเขาจะอยู่กันไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ไม่อยากจะพูดถึงเลยนะฮะรถอีโคคาร์นี่น่าจะไม่มีรุ่นไหนถูกกว่านี้แล้วนะครับรถอีโคคาร์ส่วนใหญ่ก็500,000กว่านะครับ600,000ไปนู่นเลยณปัจจุบันนะครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกันนะฮะในกลุ่ม BSUV ขึ้นไปอีกนะฮะโอ้โหราคา 700,000 800,000 900,000 ทั้งนั้น อันนี้รถ EV ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับจะมาขาย 400,000 โอ้เหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับตลาดยานยนต์ประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ต้องรอจับตาดูอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรอัปเดตนะเดี๋ยวกันซี่จะพาไปดูเลยนะครับว่า BYD ณปัจจุบันนะขยับแรงนี้วันที่ 22 นะครับ9โมงเช้านะฮะมีนัดกันเลยนะครับว่าด้านหน้าโชว์รูมเนี่ยจะมีการไปต่อคิวกันไหมนะฮะแต่ณปัจจุบันยังไม่แจ้งจำนวนนะฮะว่าเขามีให้กี่คันนะฮะเขาแจ้งไว้แค่เท่านี้นะครับว่าเขาเปิดรับจองไปเรื่อยๆจนกว่าสินค้าจะหมดซึ่งไม่แน่ใจว่ามีกี่คันนะเดี๋ยวลองรอดูนะครับเดี๋ยวสักพักนึงคิดว่าน่าจะมาแจ้งจำนวนนะฮะแต่ว่าคิดว่าตอนนี้หลายท่านเล็งไว้แน่นอน 550,000 โชว์รูมแตกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ